ร้านเด่นเย็นนี้ ร้านเด่นเย็นนี้เราพามารู้จักกับร้าน AK เคบับ ร้านเคบับแสนอร่อยชิ้นใหญ่สไตล์ตุรกี เคบับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อย เนื้อไก่หอมเครื่องเทศ ผักสดใหม่ โรยด้วยปังกรอบ ราดซอสสูตรพิเศษ ซึ่งก็มีทั้งเผ็ดน้อย เผ็ดกลาง และเผ็ดมาก ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท หรืออยากเพิ่มชีสเยิ้มๆ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ เคบับร้อนๆ ชิ้นใหญ่ๆ ใครชอบทานเคบับต้องไม่พลาด กับร้าน AK เคบับ ล็อกD06 โซนมาร์เก็ต RN YARD AK เคบับ ล็อกD06 โซนมาร์เก็ต RN YARD